สวัสดีครับอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคน นี้ผมนาย Adinan Srimalek รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองสองศูนย์หกสอง จะมาสาธิตวิธีการทำหัวต่อเบาะโดยใช้โปรแกรม SolidWorks สองพันสิบสอง นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ครับก่อนอื่นเราเปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมานะครับ เลือก Sketch เลือก Top Plane ครับ แล้วก็วาดวงกลมนะครับ รัศมี รัศมีทั้งรัศมีแปดนะครับ พิมพ์ไปแปดเลย คลิกถูกครับ ครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็สร้างสี่เหลี่ยมนะครับ ครับ แล้วเราก็มากำหนดขนาดนะครับ ให้มีขนาดทั้งหมด ห้ามิลลิเมตรนะครับ จากนั้นก็มาที่คำสั่ง trim นะครับ ตัดเส้นที่ไม่ต้องการออก เมาส์ค้างนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็กำหนดขนาดนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็ extrude นะครับ กำหนดความหนาไปที่ หนึ่งมิลลิเมตรนะครับ ก็ความสูงที่ <coughs> ตามโจทย์กำหนดครับ สิบสี่มิลลิเมตรครับ ก็ติ๊กถูกครับ ครับ หลังจากนั้นเราที่มาที่คำสั่ง convert ครับ มาที่คำสั่ง convert entity นะครับ แล้วก็มาลากเส้นต่อ ครับ หลังจากนั้นเราก็ มากำหนดความสัมพันธ์ของเส้นนะครับ ครับแล้วก็มากำหนดขนาดเลย ตามที่แบบ กำหนดมา ตรงนี้ก็สิบห้าครับ ครับหลังจากนั้นเราก็มาที่คำสั่ง Trim Entity นะครับตัด ส่วนที่ว่าไม่ต้องการไป ครับตัดชิ้นที่ไม่ต้องการไว้นะครับ นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มีที่คำสั่ง extrude นะครับ เป็นระยะ สิบสี่มิลลิเมตรเท่ากันนะครับ ก็ ถูก โอเค นั้นเราก็มา extrude นะครับเป็นระยะ สิบสี่ นะครับทิศทางเดียวกัน อ่า แล้วก็ติ๊กถูกครับโอเคก็ได้รูปร่างคร่าวๆประมาณนี้แล้วนะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็มาที่คำสั่ง fillet นะครับ ก็เลือกมาที่ full round fillet นะครับ ก็เลือกมา ครับมาที่คำสั่ง fillet นะครับ เลือก full round fillet ก็เลือกหน้าที่ต้องการลบ เสร็จแล้วก็ ถูกครับ ด้านหนึ่ง มาที่เหมือนเดิม fillet ก็ full round fillet นะครับหน้าที่สองก็ หน้าที่ หน้าที่สามก็เป็น หน้าที่หนึ่งก็คือ อันนี้ ครับเสร็จแล้วก็ติ๊กถูกครับ ก็ได้ ประมาณนี้นะครับต่อมาเราก็มาเจาะรูไปที่โฮวิสาร์ครับ ครับแล้วก็เลือกแบบ ทูอนะครับ ก็คือทะลุ หมด ครับโดยที่เจาะรู เส้นผ่าศูนย์กลางแปดมิลลิเมตรนะครับเลือกที่สองนะครับ เลือกให้ตรงจุดศูนย์กลางนะครับ ถูกครับ จะได้ รูปร่างของ หัวต่อเบาะแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็มาลบคมชิ้นงานทั้งหมดเลยดีกว่า ครับ ก็ ลบมุมนะครับ ที่ fillet ครับเลือกรัศมีที่สักประมาณหนึ่งนะครับ เลือกมาที่ต้องลบคม ถูกนะครับ ก็ลบทุกอันเลยนะครับ มานะครับนี่ครับ ก็คือรูปร่างการลบคม คร่าวๆครับ นี่ก็ เสร็จแล้วนะครับหัวต่อเบาะก็ขอจบการนำเสนอ